เป็นอะไรกัน นกเป็ดก็น่ารักนะ ไม่มีใครมาดูน้องเลยหรอ น้องบอกกลับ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 เรามาดูนกกันนะคะ นี่ค่ะ นกพันธุ์นี้นะคะ จะไม่มีแฟนนะ มาลาด้วยตัวเองทุกคนรวมพลัง
แล้วเออ
เร็วรวมพลังตามหาเขามีเวลา
เออ ถามเขาก็จบแล้วเนี่ย
ไอ้มุกปวดขี้เปล่า ไอ้มุกปวดขี้นี่ไปดิ ภารกิจส่งมุกไปขี้ ทุกคนคะวันนี้เรามาศรีอยุธยาไลออนปาร์ค นี่ สวยมาก สวนสัตว์อยุธยาไลออนปาร์คนะคะ ผู้ใหญ่150เด็ก50 บาท นี่ก็ถ่ายเนี่ย ถ่ายเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นฟุตอะเป็นฟุตอะ เดี๋ยวไปตัดต่อใส่ปั๊บปั๊บปั๊บแค่นี้แหละเสร็จละ นี่ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ ศรีอยุธยาไลออนปาร์คมาดูน้องแพนด้าแดงกัน มาดูนี่ดูนี่ ไหนเกลเราจะไปโซนไหน
ไหนอะ หาแพนด้าแดงอยู่เนี่ย
ภารกิจวันนี้นะคะ ของเราหาแพนด้าแดงนะคะ ตามหาแพนด้าแดง
ไปทางนู้นก่อนแล้วกันสุดๆอะ
เดินไปเดี๋ยวก็เจอ นี่ถ่ายพี่เกลด้วยดิ ไปกรงแรกของเรา กรงอะไรไม่รู้ จะใช่แพนด้าแดงไหม
ยีราฟเหรอ
เอาเจอแล้วแพนด้าแดง นี่ไง เจอแพนด้าแดงแล้ว ไหนอะ
น้องแพนด้าแดงน่ารักค่ะพี่จัน
อุ้ยน่ารัก น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
อยู่ไหนคะ
เพื่อออกมา
ไหนอะ
ตรงนั้นอ่ะ
ไหนอะไหนไหนไหน อ๋อนั่นไงเดินอยู่นั่นน่ารักเชียว อุ้ยน่ารัก
น่ารักค่ะ
อุ้ย น่ารักมาแล้ว
ถ่ายไม่ทันอ่ะ ไปนู่นแล้วหนูไปนู่นแล้ว
ส่วนน้องตัวนี้ก็คือ ไม่หือไม่อือนอนอย่างเดียว อุ้ยตัวนี้เดินไม่หยุดเลยอะ เสิร์ฟหน้าดูชีเสิร์ฟหน้าดู
น้องน่ารักค่ะ
ชีเสิร์ฟรอบกรงเลย
น้องน่ารักค่ะ
เกลน้องเสิร์ฟรอบกรงเลย
เออน้องเสิร์ฟมากชีเสิร์ฟ
น้องเสิร์ฟอ่ะชีเสิร์ฟ น้องมานี่เร็วน้องมานี่เร็ว น้องเสิร์ฟรอบกรง
ชีเสิร์ฟมานี่นะมานี่นะ
เป็นอะไรกัน เอ้ยส่วนน้องตรงนั้นก็ไม่เสิร์ฟเลย น้องตัวนั้นไม่เสิร์ฟเลย เอ้ย
อย่าเดี๋ยวหาย
หนูจะเอามาถ่ายน้อง
ไอจีพี่กันชื่ออะไรวะ
ห้ามขอกระจก
ถ่ายน้องอ่ะ
เขาถ่าย
อุ้ย อุ้ยเสือ เสือ มันออกจากกรงไม่ได้
ทำไมไม่ขึ้นไอจีพี่กัน
เฮ้ยน้องเสิร์ฟไม่หยุดเลยเหรอ ไอเกลน้องเสิร์ฟไม่หยุดเลยเหรอ ไม่เห็นอะไรเลยนะตรงนี้ไม่เห็นอะไรเลย
หนูขึ้นไปแล้วลูก
โอ้ยน้องเสิร์ฟอีกแล้ว น้องเสิร์ฟอะ ไป เราไปดูกรงต่อไปกันบ้างดีกว่า อันนี้กรงนี้กรงอะไร กรงเป็ด น้องเป็ด น้องเป็ดก็น่ารักนะไม่มีใครมาดูน้องเลยหรอ น้องบอกกลับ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  โอ้นี่มีชื่อเป็ดด้วย เป็ดคอดักอ๋อน้องน่ารักนะ น้องไม่ใช่เป็ดธรรมดาน้องเป็นเป็ดคอดัก
ยืนตรงนี้ค่ะ
น้องน่ารัก เฮ้ยน้องมันน่ารักกว่าเป็ดตัวปกติละมั้ง เป็นตัวแบบป้อมๆไง วันนี้นะคะคุณกัปตันรับบทเป็นตากล้องของเรานั่นเอง
ครับ โอ้ แต่กล้องไม่หยุดถ่ายเลยนะครับ
<laughs> วันนี้ อยากมาดูอะไรคะที่มาในวันนี้
อยากดูแพนด้าแดงครับ ได้ดูแล้วครับ
โอเคกลับได้ครับ
เย่
เย้
ไม่เคยเห็นแพนด้า
<laughs> เอ๊ะ วันนี้เราจบภารกิจเราแล้วนี่คะ
จบแล้วออกได้เลย
โอเคได้เลยโอเคค่ะเราเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เราจบภารกิจของเราแล้ว
จบเลย ยังไม่เสร็จ
เฮ้ยทำไมน้องตัวหัวดำมาตัวนั้นน่ะน้องอะไรอะ
น้องทูโทน
น้องทูโทน
เฮ้ยน้องไม่ได้โดด
ไหนน้องเป็น introvert
น้องไม่ได้โดด
เฮ้ยน้องเป็น introvert น้องอยู่คนเดียว
น้องไม่ได้โดดนะคะทุกคน
น้องเป็น introvert
น้องไม่ได้โดด ไปดูตัวอื่นกันไปเดี๋ยวกลับมาถ่ายตัวนี้ใหม่
ไป ไปดูตู้อื่นไปกัน
อันนั้นไม่เคยเห็นเนาะ อันดาเดี๋ยว
ไปดูตู้อื่นกันบ้างค่ะ
ผมสวยอ่ะ เฮ้ยนี่มันของนี่หว่า
ใช่เหรอ ห่านหรือเปล่า
ใช่ ห่าน ห่าน นี่ห่านติดตามด้วยมันตากแดด
มานะมา ยืนดีๆ
น้องน่ารักมากค่ะ
ยิ้ม ยิ้มมองกล้อง
เอ้ ให้ถ่ายหงให้ถ่ายหงไม่ได้ถ่ายคน
ยิ้มด้วยยิ้มหวานหวานของกัน
นี่นะนี่นะ
ไหนดีอ่ะ พี่ตันหนูว่าอยากไปดูโซน
หืม
ไป
เสือ
เดี๋ยวไปดูยีราฟกันค่ะ
โซนที่รัก ที่รัก
อยากกลัวหรือเปล่าอยากให้อาหารเปล่า กลัวไหม นี่ค่ะยีราฟ โอ้ เฮ้ยทำไมเขาเข้าไปข้างในได้ด้วย
เขาเสียตังค์เข้าไป
ดาซีบรา
มันหิวหรือเปล่า
ซีบรา น้องยีราฟน้องม้าลาย อันนี้น้องเทศน้องนกกระจอกเทศ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดูให้รอบก่อนค่ะ เดี๋ยวคนเยอะคนเยอะ นี่เยอะเลยนะ
ไปดูอย่างอื่นอีกดีกว่ามันมีอีกเยอะเลย
น้องเสิร์ฟน้องเสิร์ฟ น้องโหน
น้องอะไรนะ
น้องโหน
น้องโหน
ไหนไปไหนแล้วนั่นไง
อุ้ยเหมือนนะเนี่ย
น้องโหนอยู่ น้องโหนน้องโหน นี่นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มันจับกง
เออเดี๋ยวเหมือนในเรื่องไอ้นี่นะมิวเซียมอ่ะมันขโมยของ
เฮ้ยดูตัวนี้ดิ
ไหนอ่ะ
เออเพิ่งเห็น มันอยู่ชิดขอบกรงเลย
ไหนล่ะคะ เฮ้ยน้อง
อันนี้น้อง
O R T
โคอาทีไม่เคยได้ยินชื่อเลย
น้องหัวอาที ไอ
น้องไงนะดา
น้องอาที
น้องอาทีนี่อาที
อาที อาทีอยู่ไหนจ๊ะ
น้องสลบมันหมดเลย
มันยังมีชีวิต
เฮ้ยน้องนี้น้องนี้
เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารัก น่ารักอ่ะ น้องน่ารักมาก
นี่นี่นี่ อันนี้น้องเมแคท
น้องเมียแค่น่ารักอันนี้หนูเคย น้องน่ารัก
เฮ้ยแล้วทำไมมีไก่ด้วยอะตรงนั้นอะ
มา
มาจากกรงไหนกันเนี่ย
มีไก่อยู่ตรงนั้นด้วยอะ
น้องน่ารัก
เออ
น้องน่ารักปะ
เฮ้ยน้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้ว น้องมาเสิร์ฟแล้วมาแล้ว
นี่เร็ว
มันเดินวนไปเถอะมันกวนนะเนี่ยหนูเดินไปนู่นมันเดินกลับมานี่
น้องเสิร์ฟน้องเสิร์ฟ
ไอ้ ขาด้วย
เฮ้ยพี่ฟ้า มองหน้าด้วย ไปไหน
อันนี้พันอะไรคะเนี่ย
เฮ้ยนี่มีไก่อยู่นี่นะไก่ซ่อนอยู่นะ
ไหนกัน
ปล่อยหลุดมาจากตรงไหนก็ไม่รู้ นกแพะน่ารักมาก อุ้ยน้องแพะน่ารักมาก น้องหมูน้องหมูน้องหมูแคระ
อันนี้ก็หมู
อืม
กิน
อุ้ยนี่อะไรอะ ชะมดเหรอกันอันนี้คือชะมดเหรอ
เหมือนจะเจอเป้าหมายแล้วห้องน้ำปวดขี้ค่ะ ก็ว่าทำไมปวดท้องมัน
มันคงหัดอยู่
ขี้ค่ะทุกคน
อะไรอ่ะ
ตอนนี้คือภารกิจตามหาห้องน้ำแทนละ
เราไปดูจระเข้กันเฮ้ยอะไรอ่ะ
อันดารู้จักลิงมาโมเสสไหม
รู้จัก
ไอ้นี่ก็ลิง
มาโมเสสอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้
เขาห้ามจับกรงไม่ได้จับกรงเราจับมือ
ตัวเล็กนิดเดียวเองเกี่ยวอะไรเนี่ย
อุ้ยตัวเล็กนิดเดียวเลยอ่ะ ลิงมาโมเสส
อย่าเพิ่ง
นี้นะคะคลิปนี้นะคะให้นับนะคะว่าพูดคำว่าเสิร์ฟไปแล้วกี่ครั้ง
ไม่ต่ำกว่า10ครับ อันดาร้อนไหม
อุ้ยคาปิบาร่ากันเราไปดูคาปิบาร่ากันอะ กระต่ายไม่ดูกระต่ายเลย
มีเวลาทางนู้นจระเข้ก็ไปทางนู้น
ไปคาปิบาร่ากับกระต่าย เซอร์วัล
อุ้ย
น้องแอ๊กเอ้ยนี่รูปปั้นปะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาด้วย
แมวคาราค่า
เอาละครับ
คาราค่าเหรอคาราคันคาราคัน
เฮ้ยน่ารัก
น้องไม่หันมาเลยน้องกำลังมองอยู่กรง
น้องไม่เสิร์ฟน้องไม่เสิร์ฟ
กำลังมองอยู่ตัวในกรงอยู่เฮ้ยน้องมาแล้วน้องมาแล้ว น้องเพิ่งตื่น
เฮ้ย ไปดูอะไรกันดีนะเฮ้ยจระเข้ดูจระเข้
นี่ไง จับอันดาโยนลงบ่อจระเข้
ดูจระเข้กันครับ
ไม่
นี่
เฮ้ยช้าง
อุ้ย เต็มเลย
จระเข้จระเข้จระเข้ แล้วทำไมปลาเต็มเลยอ่ะ
พี่การจ๋า
จระเข้มันไม่กินปลาหรอ
น่าจะอิ่มแล้วแหละเยอะขนาดเนี้ย
โอ้ย ก็ติดชีวิต
ปลาสี่ชีวิตเป็นเซเลบ
ช่องเว้นระยะห่างให้หันไปเลยอ่ะ
ให้มันเต็มให้ฟุตมันเต็มไปก่อนอันดับแรก
ไม่ได้หันหรอก
ตอนนกครับ
นกแก้วเอสตัส
มาคอ
เนี่ยนกแก้วมาคอ
อุ๊ยสวยนะ ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอยัง
ถ่ายอยู่
เออนี่เรามาดูนก เรามาดูนกกันนะคะนี่ค่ะนกพันธุ์นี้นะคะจะไม่มีแฟนนะ
ก็
กระตุย อันนี้ก็น้องกระตุย
นี่น้องกระต่ายแล้วค่ะ น้องกระต่ายก็น้อง
อันนี้ก็ของพี่นะเนี่ย
น้องเรียกแม่ใหญ่เลย
นี่ก็ของพี่เหมือนกันเนี่ย แป๊บนึงจะดูแป๊บนึงจะดู
ทุกคนคะตอนนี้เรายังหาคาปิบาร่าไม่เจอ
อ๋อช่อนเมซอน
โอ้ปลาอะไรอ่ะ
ช่อน
ปลาอะไรปลาช่อนเมซอนเหรอ
ช่อน อืม
กัดตายเลยนะตัวเนี้ย
ตัวโตใหญ่กว่าคนอีกนะ
ประเด็นคือตอนนี้นะคะ คาปิบาร่าหาไม่เจอไม่เป็นไรทางออกอยู่ไหนก่อน เดินวนจนแบบหาทางออกไม่เจอแล้วล่าสุด และเหมือนเราเคยเดินผ่านจุดนี้มาแล้วหนึ่งรอบ
ใช่เราเดินผ่านมาแล้ว
เราก็ยังหากะปิปลาร้าไม่เจอ เราไปกินส้มตำปลาร้ากันแทนไหมครับทุกคน เราไม่ต้องหาแล้วกะปิปลาร้า
เรายังไม่ได้ดู ตัวเสือเล
เฮ้ย white tiger เรายังไม่ได้ดูโซน tiger เลยนะ
เอาไปใช้ไหมหนูถือหนูก็ไม่ได้ใช้ กดค้าง ปรับระดับข้างๆ
ไปทุกคนคะ เราไปโซน tiger และ liger กันเถอะค่ะ จากัวค่ะจากัว วันนี้ ตากล้องไปเป็นพิธีกร MC บ้างเร็ว
พูดไม่รู้เรื่อง
เสือสิงโต liger ขอถามเป็นความรู้หน่อยค่ะ liger คืออะไรคะทุกคน
ก็คือเสือผสมสิงโตค่ะ
โอเค คือเสือผสมสิงโต
พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะตอนนี้ นี่เราไปดู มาไลออนปาร์คไม่ดู lion ได้ยังไง เฮ้ยน้องหลับ อันนี้คุณพ่อ
เอ๊ะนะ ร้อนมากค่ะ
อ่อมแล้ว
อ่อม
อ่อมแล้วชีไม่เสิร์ฟแล้ว
ลาด เด็กสาวอายุย่าง
อันนี้คือน้องกัปตันนะคะแอบถ่ายพี่มุก
ได
ค่อนข้างสวยเลย
้
mission ใหม่ค่ะทุกคนหากาปิบาร่าค่ะตอนนี้เรายังหาไม่เจอเลย เราโดนวนเกือบชั่วโมงแล้วเราไม่เจอกาปิบาร่าเลยนะคะ ตอนนี้เติมพลังกันก่อนเติมพลังก่อน
น้องขมีบาละ ไม่มีสามน้องขมีบาละ
ตอนเนี้ย mission ก็คือหาห้องน้ำเหมือนกัน
ไม่มี มุก พี่เอาลง YouTube นะ
ลงไม่เหอะ
โอเคค่ะทุกคนเติมพลังแล้วเราจะไปหากาปิบาร่ากันต่อค่ะทุกคน ไปตากล้องเชิญ
อืม อืมอืม
ขอตากล้องกินน้ำอยู่ตากล้องเติมพลังงานอยู่ ตากล้องก็ไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ เดินมาเป็นชั่วโมงแล้ว ทางเลือกสุดท้ายของเราคือถามพนักงานแถวนี้ แต่เราจะไม่ยอมแพ้ใช่ไหมคะเกล
ใช่ค่ะ
เราจะตามหาด้วยตัวเอง
ฮะ
แล้วก็ ก็จะหาขมีบาละ
ภารกิจต่อไปหากาปิบาร่าค่ะ
เช็ดหน้าก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
ล้างหน้า
มานี่มานี่ทุกคนคะตอนนี้เรามีภารกิจใหม่ค่ะเราจะตามหากาปิบาร่าด้วยตัวเองทุกคนรวมพลัง
แล้วเร็ว
เร็ว
เออ
รวมพลังตามหากาปิบาร่า
เออ
ถามเขาก็จบแล้วเนี่ย ไม่คนอื่นเขาก็มี mission เหมือนกันหาทางออก เดินวนอีกรอบนึงแล้ว
และเราเคยเดิน
เรียกได้ว่าเราเดินมาจะ4-5 รอบแล้ว
เราเจอสัตว์ใหม่ๆเรื่อยๆเลย ตอนนี้เราเจอสัตว์ใหม่ๆเรื่อยๆเลย ยกเว้นกะปิบาลาตัวเดียวที่เรายังไม่เจอ
ใช่
นี่ เราเจอละ
เฮ้ย คือพี่ผู้ชายเขาดูชิลมากเลยนะ
พี่ผู้ชายเสิร์ฟมาก พี่ผู้ชายเสิร์ฟ
เจอแล้วอ่ะ
เห็นไหมพี่ผู้ชายเขาเสิร์ฟมาก น่ากลัวมาก
อุ้ย เออว่ะ ถามมันดิลูกหายเปล่า วิ่งขาว ไปมาแล้วมาแล้ว โอ้กลับไปแล้ว อู้
ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่ง
เนี่ยหัวอยู่นี่
เจอแต่นี่เนี่ย
เราเจอพี่มุกหลายรอบแล้วเนี่ย
ยิ้มให้กล้องหน่อย
ยิ้มยิ้ม ไหลใกล้แล้วเนี่ย
เราใกล้จะถึงแล้วแหละมั้ง นี่เราเจอป้ายคาปิบาร่าแล้ว ไป
คาปิบาร่าตรงไป
เฮ้ย ใครจะเข้าห้องน้ำปะเนี่ย
อันนั้นปวดฉี่ไหม
ไอ้มุกปวดขี้เปล่า ไอ้มุกปวดขี้นี่ ไปดิ ภารกิจส่งมุกไปขี้นะคะ
เอาไปล้างหน้าล้างหน้าล้างตา
มุกภารกิจของแกจะสำเร็จแล้ว ภารกิจไปขี้ไป <laughs>
มา
ตากล้องของเรามีภารกิจอะไรไหมคะวันนี้
ตามหาคาปิบาร่าครับ
คาปิบาร่า
เฮ้ย จริงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย จะถึงแล้ว นี่มันใกล้ใกล้เข้ามาทุกที
มันน่าลึกลับมันลึกลับเกินไป
โอ้นี่มาแล้วเจอแล้วคาปิบาร่า ในที่สุดค่ะทุกท่าน น้องน่ารักมาก ทำไมน้องมีตัวเดียวเองอะ น้องมีตัวเดียวเองอะ น้องหายไปไหนหมด
ทำไมมีตัวเดียวเองอะ
เออ น้องหายไปไหนหมดอ่ะ
อ๋อ นู่นอยู่ในกรงด้านหลังนู่นเลยใช่ไหม
อ๋อ อยู่ข้างหลัง
ไอตัวนี้เขาปล่อยออกมา นู่นอยู่ในกรงด้านหลังอะ
โอเคค่ะทุกคน วันนี้ภารกิจตามหาคาปิบาร่าของเราก็เจอแล้ว ต่อไปเราจะตามหาทางออกกันค่ะ เฮ้ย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 น้องเลยแอบอยู่ตัวนั้นน่ารัก
เฮ้ย อืม
น้องอยู่นี่ได้ไง นี่เขาก็ถ่ายรูปกันนะคะ คนนี้เป็นนางแบบตลอดกาลค่ะ คนนี้เขาเป็นตากล้องส่วนตัวของคุณเกลเขาค่ะ คนนี้ตากล้องส่วนตัว ปึ๊บ
โพท่าเลย
ค่ะครบ
ทำไมมีแต่เพื่อนพี่มุกเต็มเลยเนี่ย อ่ะวิดีโออยู่
อยากถ่ายนะ
ซูมเข้าซูมออกได้
ไปถ่ายรูป
เฮ้ยเฮ้ยยิ้มยิ้มแบบคิมซอนโฮ
เคยเห็น AI ว่าที่มันยืนอยู่แบบนี้ดีๆแล้วก็กินหัว
AI กินหัว มาเอาเกลไปไหนละ
ไม่รู้ นี่ไงเจอพี่แกละ
<laughs> เจอพี่เกลแล้วแล้วก็ชี้ไปทางเสือ
น้องเสือ
ทางออกคือทางนี้ปะ
รูปที่น่าเกรงขาม
น้องขออนุญาต
เนี่ย เทรนที่สร้างกับร่างที่เป็น
พบเด็กงี่เง่าหนึ่งอัตรา
นี่เงาเป็นไรครับ
ไม่ต้องมาพูด
โอ้
ไม่ต้องมาพูด
เฮ้ย checkpoint ที่2ของเรานะคะทุกคน
เกล
ดามันคันหัว
ในที่สุดเราก็เที่ยวเสร็จแล้ว
เอาไหม
ทุกคนคะ อยุธยาไลออนปาร์คของเราเสร็จสิ้นภารกิจแล้วค่ะ ภารกิจของเราวันนี้เราขอสรุปภารกิจก่อน เราเจอแพนด้าแดง เราเจอคาปิบาร่า เราเจอทางออกสุดท้ายแล้วกำลังส่งน้องมุกกี้ แสดงว่าวันนี้ภารกิจของเราที่ไลออนปาร์คอยุธยานะคะ ก็คือเสร็จสิ้น 100% ค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
Let's go.